การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเขา่าท่านั่ง 1. 9วินาทีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเขา่าและส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรคเสียงดนตรีจะทำให้ผู้ฝึกผ่อนคลายและมีสมาธิในการฝึกเพิ่มขึ้น การฝึกหายใจท่านั่งมีตั้งแต่6 7 8วินาทีไปเรื่อยๆจนถึง20วินาทีการเตรียมตัวผู้ฝึกนั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิงตามสบายเข่างอให้ขาตั้งฉากกับพื้นส้นเท้าห่างกันประมาณ4นิ้วปลายเท้าแยกจากกันประมาณ8นิ้วมือข้างขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปีหรือตำแหน่งใต้ราวนมประมาณสองนิ้วมือเพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้นมือข้างซ้ายวางข้างลำตัวตามสบายการฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าท่านั่ง 19. วินาทีดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนฝึกการฝึกหายใจในท่านั่งเป็นการฝึก เพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจทำได้โดยให้ผู้ฝึกหายใจเข้าลึกๆช้าๆท้องค่อยๆพองขึ้นขาข้างขวายกขึ้นช้าๆเข่า,ขาเหยียดตรงและข้อเท้ากระดกขึ้นช้าๆจนกระทั่งข้อเข่าเหยียดตรงและข้อเท้ากระดกขึ้นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เป็นเวลา5วินาที 1. 2 3 4ส,ส,สหกลั้นลมหายใจไว้5วินาทีขณะที่ยกขาข้างขวาเกรงข้อเข่าให้เหยียดตรงและกระดกข้อเท้าค้างไว้มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่สัมผัสถึงการคงที่ของท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้5วินาที1 2 3 สี่ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ 19. วินาทียกนิ้วชี้มือข้างซ้ายมาวางหน้าปากเพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆพร้อมกับค่อยๆลดระดับขาขวาและข้อเท้าให้ผ่อนคลายลงช้าๆมือขวาวางกลางหน้าอกบ,บริเวณใต้ลิ้นปี่เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลง ขณะหายใจออกช้าๆจนกระทั่งขาลดระดับลงมาอยู่ในท่าพักโดยเข่างอให้ขาตั้งฉากกับพื้นเป็นเวลา19วินาทีหายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า1รอบ,รอบการหายใจรอบต่อไปสลับเป็นยกขาข้างซ้ายขึ้นมือข้างซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปีประมาณ2นิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของช่องท้องที่พองขึ้นมือขวาวางข้างลำตัวตามสบายหายใจเข้าลึกๆช้าๆพร้อมกับยกขาข้างซ้ายให้ค่อยๆเหยียดตรงและงอข้อเท้ากระดกขึ้นช้าๆจนกระทั่งให้ข้อเข่าเหยียดตรงและข้อเท้ากระดกขึ้นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ขณะที่ท้องค่อยๆพองขึ้น เป็นเวลา5วินาที 1.... 2..... 3..... 4..... 5กลั้นลมหายใจไว้5วินาทีขณะที่ยกขาซ้ายเกรงข้อเขา่าให้เหยียดตรงและกระดกข้อเท้าค้างไว้มือข้างซ้ายคงวางกลางหน้าอกบ,บริเวณใต้ลิ้นปีสัมผัสถึงการคงที่ของท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้5วินาที 1. สองสามสี่ห้าผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆสิบเก้าวินาทียกนิ้วชี้มือข้างซ้ายมาวางหน้าปากเพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆพร้อมกับค่อยๆลดระดับขาขวาและข้อเท้าให้ผ่อนคลายลงช้าๆมือขวาวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลงขณะหายใจออกช้าๆจนกระทั่งขาลดระดับลงมาอยู่ในท่าพักโดยเข่างอให้ขาตั้งฉากกับพื้นเป็นเวลา19วินาทีหายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าอีกหนึ่งรอบการหายใจรอบที่หนึ่งหายใจเข้า1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่สองหายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่สามหายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ห้า กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่4หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิองสิามสสบห้าหกสิบเจปเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่ห้าหายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ห้า กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่6หายใจเข้า 1, 2, 3, 4, 5กลั้นหายใจ 1, 2, 3, 4, 5หายใจออก 1, 2, 3, 4, 5 หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็1สิบสอสห้าสิบหกสิบเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่7หายใจเข้า1นึ่งสองสาสี่ห้า กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 สิเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่8หายใจเข้า1 2 3 4 5สอกลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่เก้าหายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ห้า กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 <19. S 2> เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่10หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6กเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสบสองสิบสสิบห้าสบหกสิบเจปเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่11หายใจเข้า1นึ่งสองสามสี่ห้า กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่12หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 กเจ็ด1ปดเก้าสิบสิบเอ็ดสบสองสามสสบห้าหกสิบเจปเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่13หายใจเข้า1นึ่งสองสามสี่ห้า กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่14หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 กเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสบสองสิามสสิบห้าบหกสิบเจปเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่15หายใจเข้า1นึ่งสองสามสี่ห้า กลั้นหายใจ1 2 3 4 5สสหายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่16หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสบสองสิามสสิบห้าหกสิบเจปเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่17หายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ห้า กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่18หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่สิบเก้าหายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ร่นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่20หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ก่อนจะจบการฝึกในช่วงเวลานี้ให้หายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นลมหายใจไว้แล้วลากเสียงสละเพื่อประเมินการฝึกลมหายใจ โดยการหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นหายใจแล้วลากเสียงออาบันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจให้หายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นหายใจแล้วลากเสียงอู บ el, ันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นหายใจแล้วลากเสียง e ีบันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจจบการฝึกหายใจ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเขา่าท่านั่ง 19. วินาทีดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังการฝึก